ฝา ลูกมันเริ่มเลยครับเพื่อนๆนี่ ถึงเขาเป็นลูกที่มันดูแล้วใหญ่นะเพื่อนนะแต่เขาก็อ่อนนะครับ อ่อนนะครับอ่อนอ่อน นี่เราจะไปผัดใส่ไข่กัน ได้แล้ววันนี้กับข้าวเช้า สัญญา channel ครับ ได้แล้ว ลูกนึงนี่ก็คงจะผัดไม่หมดนะเพื่อนต้องแบ่งครึ่งครับ โอเค ยังไงเรามาดูช่วงไหนนะต่อไป นี่เรามาดูอะไรเอ่ยนะครับเจออีกแล้ว นะครับเพื่อนนี่ นะครับนี่ ปล่อยเข้าไปไม่เป็นไร ในเวลาเขาเดี๋ยวเขาก็กลับบ้านเขาเองนะครับ ไหน ต่อสิ นู่นครับเพื่อนๆสูงๆ เพื่อนเห็นไหม นี่เพื่อนนี่ครับนี่ลูกใหญ่เขาอีกลูกหนึ่งครับโน่นตัว สูงเกินผมจะเอาได้ไหมเนี่ย มันจะเก็บยังไง ต้องหาไม้มาสอยซะละมั้ง ต่อท่าทางจะต่อไม้ ยอดชะอมเราก็อ่อนๆนะครับ ดูสิ มันน่าเด็ดมากเลย นะครับ มันน่าเด็ดมาก จะเด็ดเขาตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไร รับประทานนะครับ เดี๋ยวน่าจะช่วงเย็นเดี๋ยวให้แม่บ้านเขา ทอดใส่ไข่ดีกว่า เมนูไข่ทั้งวันเลยวันนี้ จะมากินเมนูไข่กันวันนี้ เก็บบวบเก็บชะอมก็ผัดใส่ไข่กันนะครับ ยอดเขา สูงแล้วยอดนะผมจะได้ตัดแล้ว ระดับหนึ่งนะครับ ไหนล่ะมีอะไรไหม นี่โอ้มะละกอเราโตแล้วเพื่อนถึงลูกเขาไม่ค่อยจะสวยนะเพื่อนแต่เขาโตมากนะ เขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมโตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับนี่ เพื่อนดูนะนี่ครับ นี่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 ครับนี่ เดี๋ยวซูมไปดูแต่เขา อย่างว่าที่ผมบอกว่าลูกเขาไม่ค่อยสวยเนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรถึงไม่สวยก็ เก็บรับประทานได้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรโอ้โหดูเจ้าหอยทาก ดูมันเพื่อนๆดูนู่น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  นี่ครับดูมันขึ้นไปสิมันจะขึ้นไปทำอะไรสูงขนาดนั้นป๊าดโธ่ โอเคเดี๋ยว ยังไง คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมา รับชมกันอีกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ความชุ่มฉ่ำความร่มเย็นในสวนเราเดี๋ยวเราจะมีมาให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับผมสัญญา channel สวัสดีครับ